บ้านใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะต้องเจอกับปัญหาหนึ่งอย่างเลยนั่นก็คือปัญหาของการอาบน้ำยากใช่ไหมล่ะคะวันนี้แพรก็เลยจะมีผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้การอาบน้ำเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ นั่นก็คือถุงมือสปาทิชชู่เปียกค่ะ แล้วก็สเปรย์ Silver Nano นั่นเอง มาเริ่มกันที่ถุงมือสปากันก่อนเลยนะคะ จะบอกว่าถุงมือสปาเนี่ย1แผ่นเนี่ยสามารถใช้เช็ดได้ทั้งตัวเลยนะคะ สวมได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาเลยสำหรับน้องตัวใหญ่นะคะ ก็ใช้1แผ่นได้พอดีค่ะ ไม่ต้องซับแห้งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องตัวเล็กๆเนี่ยก็แนะนำให้นำผ้าเนี่ยมาซับแห้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นได้เลยว่านี่นะคะ เปรียบเทียบให้ดูเลย น้องนิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะทำความสะอาดง่ายมากๆ ไม่หนีไม่ดิ้นเลยค่ะ ถ้าบ้านไหนนะคะที่มีน้องที่มีอาการเจ็บป่วยหรือว่าอายุมากนะคะ ที่ไม่สามารถอาบน้ำได้เนี่ยก็จะบอกว่าถุงมืออันนี้นะคะเหมาะในการดูแลทำความสะอาดมากๆเลย เพราะว่าใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ทิชชู่เปียกเลยค่ะ ทิชชู่เปียกเนี่ยสามารถใช้เช็ดเฉพาะจุดให้กับน้องๆนะคะ ได้อย่างสบายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบดวงตานะคะ บริเวณหูหรือว่าใบหน้านะคะ อุ้งเท้ารวมถึงส่วนอื่นๆนะคะ คือทั้งตัวทิชชู่เปียกกับถุงมือสปานะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยจะมีเทคโนโลยี Silver Nano นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคค่ะ ป้องกันการเกิดเชื้อราให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน
มาถึงตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือสเปรย์ Silver Nano นั่นเองค่ะ เป็นสเปรย์อเนกประสงค์ ใช้ทำความสะอาดแผลสดนะคะกำจัดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราต่างๆนะคะ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.9% เลย ไม่ระคายเคืองนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เป็นสูตรสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเลย
สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแพรจะทิ้งรายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ